สวัสดีครับผม วันนี้ว่างครับ ทักทายพี่น้องชาวเพจนะครับผม แล้วก็พี่น้องชาว YouTube อยู่กับผมมงคลซาวด์ Studio นะครับผม หรือว่ารถแห่มินิบัสมงคลซาวด์นะครับ วันนี้ว่างนะครับ เราก็มาทำตกแต่งภายในนะครับ นี่ครับ คือด้านหน้านะครับ เป็น Vip นะครับผม ก็ทำเองครับผม กับพี่ชายนะครับ ช่างแซม นี่ครับ ของซื้อมาแล้วครับผม เป็นผนัง เขาเรียกว่าอะไรอะ ผนัง Vip เลยเนาะ เม็ดละ 360 บาทนะครับเนี่ย เม็ดละ 360 ครับ หน้ากว้างเขาก็เมตร 50 ครับ ความกว้างเมตร 50 แต่เขาขายเม็ดละ 150 เอ้ย 360 บาทนะครับผม ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ประมาณ 1,500 1,600 นะครับนี่ นิดเดียว <laughs> ดูครับ อันนี้ก็เป็นไม้อัดนะครับ ผมเอาไม้อัด 10 มิลครับ ไม่รู้ว่าเขาเอา 15 มิลหรือเปล่านะ แต่ผมเอา 10 มิล ตอนนี้ก็จะเป็นกาวยางนะครับ กำลังทากาวยาง นี่ ว้า เจียงกระเบิงตอนนี้ เจียงฉาบฝ้าบ่ โอ้ ได้ช่างฉาบฝ้ามาครับ ปกติเขาก็จะพ่นเอาก็ได้เนาะ แต่ต้องซื้อเป็นกาวพ่นเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทากาวนะครับ เพื่อที่จะติดตัว Vip นะครับผม สงบเลยนะ ต้องเรียบอนุพังบ่ อนุบาเรียบพัง โอ้ มันอยู่มากัดสันไหม
យើងទៅបានលាបទៅ យើងមិនណាលាប យើងទៅ
เจียบเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับผมว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้าง ปรับปรุงอะไรบ้างครับ อาจจะรกหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รื้อของครับ อะไรเลย นี่ครับ นี่ ก็เพราะว่าที่อู่เขาไม่ได้ทำมาให้ครับ เพราะว่าตรงนี้ทำมาไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเอามาใส่ตู้ก่อนครับ ถึงจะทำได้ ถ้าทำได้ก็ต้องทำแบบถอดนะครับ แบบถอดออกได้อะไรประมาณนั้นครับ แต่นี่ครับ ผมไม่ได้สั่งให้เขาทำมาครับ ก็เลยต้องมาทำเอง อู้ ทำเองก็ไม่ใช่น้อยๆ เด้พี่น้องนี่ เนี่ยแค่ตรงเนี้ย เนี่ยแค่หน้าเนี่ย ซื้อของหมดไปประมาณ 3,000 กว่านะ ก็มีเหล็กด้วยครับนี่มีเหล็กด้วย แล้วก็พวกกาวเอ้ยพวกไม้อัดก็ต้องซื้อมา2แผ่นครับแต่ใช้มันแผ่นกว่าๆนี่แหละ แต่ยังว่าเขาไม่แยกเนาะไอ้กว่านี่ มัน <laughs> ก็ต้องซื้อมา2แผ่นครับ ตัวนั้นก็ 1,500 1,600 ไม้อัดก็1,000 กว่าบาท2แผ่นนะครับ แล้วก็พวกกาวอีก พวก น็อตอะไรเนี่ยเหล็กอีก นี่ครับ 4-5 พันได้นะ โอ้โห นิดเดียวเอง จนก็คิดว่าเนี่ย ถ้าเราเอามาทำข้างนอกนะครับพวก Vip เนี่ย ไม่ผิดเลยครับที่เขาเรียกแพงนะครับเนี่ย ไม่ผิดเลยนะครับที่เขาเรียกราคาแบบนี้มานะครับ เพราะว่าแค่นี้เราหมดไปเกือบ 5,000 นะ <laughs> แค่นี้เองนะครับ โอ้เอาเรื่องเลยพี่น้อง Vip ดิ อันนี้เราก็ยังไม่มีคิ้วมีอะไรเหมือนเขาด้วยนะนี่อันนี้เขามีคิ้วมีอะไรมาด้วยครับผม ลืมซื้อนะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่หลังก็ได้นะ โอ้ ลองคิดดูว่าทั้งคันถ้าทำมาทั้งคันอะ ถ้าเราทำเองทั้งคันอะหมดเท่าไหร่ <laughs> หลายหมื่นอยู่นะ 5,000 10,000 อันนี้อีก โอ้หลายตังค์อยู่นะพี่น้อง ทางที่ดีก็ทำออกจากอู่มาเลยครับ <laughs> ทำออกจากอู่มาดีกว่าครับ แล้วก็เขาก็ทำได้สวยด้วยนะครับ ก็ย้ายมอนิเตอร์ครับแต่ก่อนมอนิเตอร์จะมีใบเดียวครับแต่ตอนนี้แต่ก่อนอยู่ที่นู่น1ใบนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้1ใบ แต่ตอนนี้ย้ายจากข้างล่างมาขึ้นบนแล้วครับเป็น2ใบนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้วางตรงนะผมวางให้เฉียง หลายท่านงงทำไมต้องเฉียงทำไมไม่วางตรงๆถึงจะสวย ที่เฉียงเพราะว่านี่ครับ นักดนตรีนั่งอยู่นี่ครับนักดนตรีนั่งอยู่มุมนอกนะครับอยู่นั่งข้างนอกรถประมาณ1คนถึง2คนครับ ก็เลยต้องเฉียงมาให้นี่หน่อยนะครับถ้าเรา หันไปตรงทั้งหมดก็ บริเวณแคบนิดเดียวเนาะ มันก็ <laughs> เลยหันออกมานี่หน่อยครับให้มือกีตาร์ครับส่วนมากมือกีตาร์จะนั่งเนี่ยนั่งมุมตรงนี้ครับ ฮะ อ่ะเดี๋ยวมารอชมตอนเราติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมไปทีละขั้นนะครับ
ช่างจะเริ่มประกอบแล้วเหรอคะ <chuckles>
ติดแล้วครับ แผ่นเดียวใช้เวลาทั้งวัน
<chuckles> ธรรมดาเนาะ
ทางที่ดีให้ร้านมาทำมาเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปติดก่อน
ทำเล่นๆงบ
แต่นี่ปั๊มนี่เนาะโอ้จวนเรียบ้าน
บานปลายเลยค่ะ ขนาดแค่นี้นะคะ
แต่ลายเวียนยังไง
ประมาณ 5,000 6,000 เกือบ 6,000 นะคะ เนี่ย
หกปัด
ใส่กล่องไว้แต่นี่แต่
เฮ้ย
โอ้เกิดหมกเลยยากเลย
มองเว้ยโดนแต่
ไปดูข้างบนดีกว่า น้องมาจากไหน โอ้
จิ้ว
โอ้จุดเลยละ
โอ้เขาไม่ให้ถ่ายเห็นอันนี้เนาะ
อะไร
โอ้คลิปนี้ไม่ได้หรอกเพราะเซฟดาวเอา เจ้าบ้านเลย ฮะ
ไม่โซคืน
เคยโอ้ยเคยปิง
ได้จะหน่อย
อ๋อลืมใส่ฉัน
ปิงเลย ก็เคยปิงปิงทำคืนจ้าเนาะ
นี่เกี่ยวกับสายลึงกับสายลำโพง
ทำไมมันมืดตึ๊บ
อันนี้ จอยอ จอยอแจ๋ว
จอย
โอ้เอาเสื้อ
จอยโยเจินที่ไหนจอยโยจอยเห็นเนาะ
เอ๊ะไม่เลยดู
เอา
จะอ่านหนู
<laughs> นายยัว บานยันนี่เลย บานยังเดะ
อันนี้ทำเผื่อ service ครับเวลาเราถอดดอกเราก็ถอดอันนี้ออกก่อนได้ครับ อันนี้ก็แต้มไว้ แต่ก่อนว่าจะติดสายน็อตครับ แต่ได้สายแล้วเชื่อมเลย <laughs> แต่เวลาถอดก็ถอดได้ครับ ต้องตัด ออกนิดเดียวครับ นิดหน่อยนิดหน่อย มันไม่ต้องซื้อกล่องมาใส่ซ่อนสายไฟใส่ลำโพง
เอาเก้าอี้มาเลย
เรียกมนุษย์สั้นบ่ เรียกมนุษย์สั้นว่าจ้ะ ติดปี เสื่อมดักมารอบเลย
นี่ไหม
โอเคสวย แต่มันคนละสีกันดิ
อืม
สีนี้ <laughs> อันนี้จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆอันนี้มันจะออกแบบน้ำตาลอะไรน้ำตาล ดำๆ แก้ว ดอกเบ็ด ตอนแรกว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะสีครีม
อืม
สีครีมขาวๆสวยอยู่ แต่กลัวมัน
อืม
ไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
แต่อันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ
มันก็เข้ากับนี่อยู่
ไม่ในร้านมันไม่มีเลยเนาะสีนี้ไม่มีเนาะ
อืม
มีอยู่น้ำตาลนี่มีดิไอ้น้ำตาลนั่นน่ะ
เนียนแต่
เดี๋ยวไปติดกาวอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวบน2แผ่น
มันจะเว้นตู้มอนิเตอร์นะคะ
เดี๋ยวค่อย เป็นตู้ แต่ตอนนี้ไม่มีพัดลมนะครับ นักดนตรีก็จะร้อนนะครับต่อไป เพราะว่าพัดลมมันใส่ไม่ได้พัดลมแอร์
เธอบาปหนังตรี
<laughs> เดี๋ยวลองดูถ้าไม่งั้นก็จะยัดแถวนี้แหละให้ แต่เย็นๆไป ว่าไม่งั้นก็ซื้อเล็กๆ
อืม ปนัดโทมหอมเจนองขยอล
ไม่งั้นก็ซื้อไอ้อีกแขวนอ่ะอีกตัวหนึ่งไงนี่ไงตรงนี้ไง
อ๋อ เนาะ
ตรงนั้นตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง น่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวไป ติดกาวอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยววางดูครับ
เย้ไปไหม
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ช่างจำเป็นค่ะช่างจำเป็น
ลายอยู่ตอนนี้
นี่ทีมาสกิดมาดิ
ไม่ก็ ไม่
ก็ได้เบื่อหนู ได้เบื่อตรองอนุนะไอที่พับมันก็อันนี้นะ
สวยแล้ว
แต่อย่ามาดูใกล้ๆแล้วกัน รอยต่อยมต่อเนาะ ไปเถอะ ไม่มีปัญหา <laughs> ก็ได้อยู่
นี่คือมาสกิดดิ
บะบ้านเลย
ไปหน่อย
อ๋อ
เรียบร้อยครับ ก็ดูได้นะ
อืม
เสร็จแล้วครับ
แต่เสียดาย เนี่ย เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ เรามือสมัครเล่น รอยต่อครับมันรอยตะเข็บมันไม่ตรงกัน
เนาะก็คนกี้ไม่ได้ตัดอันนี้ไง
นั่นแหละของเขาไม่ได้ตัดไงเรามันตัดชิ้นครับ ถ้าไม่ตัดชิ้นใส่ยากอันนี้มันเลยมันต้องตัดเป็นชิ้น หาน็อตมายิงเลยทีนี้ ส่งงานเบิกเงินโอ้เตะไม่ก็นี่วะ โอ้กัดโคกเลย
อืม
ไปเอง เสียดายแท้
ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ ถ้าอยากจะทำครับผมก็ ทำเองก็ได้นะ แต่ ถ้ามีเวลาทำเองก็ได้ครับ <laughs> แต่งบก็ ประมาณ 5,000 6,000 เนาะ เนี่ยแค่นี้เองนะ <laughs> แค่นี้เองนะนี่ เพราะว่าไม้ผมก็ใช้เป็น ไม้ภูเขาเลยครับ แต่เป็น10 มิล ก็มัน1,200หรือเปล่า เกือบ1,200แหละ1,100 กว่าบาทไม้ตัวนี้มันผมซื้อมา4 เมตร ก็ตกไป
เม็ดละ 360
1,500 1,600 1,500 1,600 ไม้อีก 1,000 กว่า
แต่บางร้านก็ราคาไม่เหมือนกันนะคะ
นะแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ร้านครับ อันนี้ก็ยังไม่รวมเหล็ก เหล็กก็ประมาณ แล้วแต่นะที่ผมเก็บของเก่าด้วยเก็บเหล็กเก่าด้วย ก็ซื้อใหม่แค่เส้นเดียว เหล็กก็ใช้ประมาณ2 เส้น ประมาณ2 เส้น ถึง3 เส้นกับตัวเล็ก แต่อันนี้ก็เหลือนิดนึงครับ ไม่ยากหรอกเดี๋ยวค่อยซื้อ คิ้วมาเก็บเอา เนี่ยของเขาก็มีเขาเก็บคิ้วเห็นไหม เนี่ยตรงมุมนี่ เนาะมันเลยดูไปสวยครับ เราก็ซื้อคิ้วมาเก็บเอาก็ได้ครับ มันก็สวย ก็ ลองเอาไปทำดูครับพี่น้อง แล้วแต่เราจะออกแบบแบบไหนครับ อันนี้ก็เป็น วิทยาทาน <laughs> ก็ถือว่าสวยครับสวย ใส่ไปก็ดูดีครับ ดูดีมีฐานะ
อืม ฐานะจน
ฐานะวีโอ้ ก็พอดูครับ บางน็อตใบนี่เลย พอดูได้ครับ ก็เหลือ ยิงน็อตครับยิงน็อต ยิงน็อต เวลาเราจะแกะ service เราก็แกะตามน็อตได้เลยครับ บางคนก็เขาก็จะเอาไม้อัดยิงก่อนเนาะแล้วยิงน็อตเลยแล้วแปะนี่ทีหลังมันก็ได้เหมือนกันมันก็สวยเหมือนกันเพราะว่ามันจะไม่มีรอยต่อแต่เวลาเรา service นี่แหละ เวลาเราจะถอด service ถอดอะไรตู้นี่นะครับ มันหาน็อตไม่เจอ ผมก็เลยต้องเอาน็อตมายิงทีหลังครับ เพราะว่า ตัวน็อตนี่มันมีตัวเก็บของน็อตอยู่ มันมีขายครับ ประมาณนี้เลย ก็ลองเอาไปทำดูครับพี่น้อง ก็มีตัวนี้ก็ขายตามร้านทำเบาะนะครับ มีร้านทำเบาะ ร้านที่เขารับทำเบาะรถยนต์ รับทำเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ มีครับตัวนี้ แต่ถ้าอยากให้ดีก็ให้ร้านเขาทำมาให้ดีกว่า <laughs> ขนาดนี้หมดตั้ง 5-6 พันครับ แล้วถ้าทั้งคันนี่ รู้เลยครับว่าทำไมถึง PVP มันแพงเนาะ แพงจริงครับ ถ้าเราไม่ซื้อมาทำตัวเองนี่ไม่รู้เลย ถ้าอยากให้ดีก็ให้ร้านทำมาดีกว่า <laughs> หรือว่าถ้าใครเป็นช่างก็ทำเองดีกว่าครับ
นี่ช่างนี้ทำเอง
<laughs> ใครเป็นช่างทำเองดีกว่า แต่ถ้าสำหรับผมแล้วผมว่าให้ร้านทำมาดีกว่า ว่าถ้าร้านทำมามันจะได้สวยเลยนะ เก็บมาแบบทีเดียวสวยเลย แต่อันนี้มันเป็นข้างหน้าครับ ข้างหน้าร้านเขาไม่ได้ทำให้อยู่แล้วแหละ เฉพาะข้างหน้านะ เพราะว่าเราต้องเอาตู้มาใส่ ถ้าเขาทำมาเราจะใส่ตู้ยาก เขาก็เลยไม่ได้ทำมา เพราะว่าเราเป็นรถเล็ก เราต้องขึ้นตู้ฝั่งนี้ครับ ขึ้นข้างหน้าไม่ได้ ติด โอเคครับ ประมาณนี้